โอ้โหพีคจากแบบว่าสิบเอ็ดบาท ได้กำไรแบบรัวๆ โอ้โห จุดเปลี่ยนจัดคนดู ตีแรกนะผมคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> ถ้าผมไม่ไม่เห็นยอดเงินก่อน ไม่งั้นหมดเบ็ดห้ายับยับ <laughs> โอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะมนุษย์หมาป่านั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมใหม่ของ พี จี นะครับคนดูนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นเชนไรคนดูก็ไปลุยกันเลย let's go นะครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมดูสำหรับเกมนี้นะฮะ ยังไงคนดู สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะคนดูทุกท่านนะครับผม ปึมบัมกันไปคนดู ดูกันไปแบบเต็มกราฟคนดู โอ้ยเหลือยี่สิบห้าบาทคนดูชิบหายละ <laughs> โอ้โห ลดเป็นด่วนนะท่านผู้ชม โอ้โหไอเรา ลืมดูยอดเงินเลยคนดูโอ้โหสภาพนะ สิบเก้าบาทสุดท้ายนะครับผมดูวัดดวง เฮ้ย เอาดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีคนดู มา คิวมานะครับผมดูแล้วจังหวะนี้ตัวแพงมา สวยเพื่อนสวย มีคูณสิบห้ามาด้วยบึ้มโอ้ยพีคจัด โอ้สิบเอ็ดบาทสุดท้าย โอ้โห ขนลุกกันเลยทีเดียวสิบเอ็ดบาทสุดท้าย เย็ดแค่ ตัวแพงมาช่วยได้ทันสภาพเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหสวยเพื่อนสวย สวยเพื่อนสวยครับผม มาดิ มาดิครับคนดูสวยจัด และจังหวะนี้มีคูณนะฮะสวยๆเลย บึ้มบัมซัมเบ้กันไปคนดูบึ้มโอเคสวย มาอีกแล้ว ว้าว สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมเจ็ดบาท โอ้โห ล้างกระดานไปที มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคูณสิบสี่ว้าวมันมาอีกแล้วครับผมมาดู แล้วมันสวยจัด แล้วมันจะโหดปีโมเยลไปไหนวะเนี่ยคนดูโอ้โหเบ็ดสองบาทนะเนี่ย เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผม กำไรแบบเน้นๆนะฮะ โอ้โหพีจากแบบว่าสิบเอ็ดบาท ได้กำไรแบบรัวๆ โอ้โห จุดเปลี่ยนจัดคนดู ตีแรกนะผมคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> ถ้าผมไม่ไม่เห็นยอดเงินก่อน ไม่งั้นหมดเบ็ดห้ายับยับ <laughs> โอ้โหเก้าร้อยสี่สิบบาทนะครับผม super mega win นะฮะคนดู สองพัน แล้วว่ะ สวยไหมล่ะคนดูมาดิ สวย คูณที่ห้าไปครับผมเน้นๆรัวจัดรัวจัด รัวจัดครับผมรัวจัดท่านผู้ชม แค่นั้นแหละนะฮะก็ดู สองพันสองร้อยยี่สิบ บาท ว้าว ว้าว เกมใหม่ จ่ายกระจุย อืม scatter ไม่เห็นเข้าเลยวะ มาดิครับผมมาดู มาดิครับผมมาดู scatter สามตัว ขาดไปหนึ่งตัวนะเมื่อกี้ ยังไงคนดู แล้วยังไงนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โบบากันไปนะครับผมท่านผู้ชม scatter สามตัวนะครับผม one mode นะฮะคนดู ไม่เข้า โอ้โหเหลือหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม ก็โอเคนะครับผมมาดูสำหรับเกมใหม่ พี จี นะครับผมก็ได้กำไรแบบเน้นๆเลยนะฮะถือว่าพีคชีวิตจัด <laughs> เหลือสิบเอ็ดบาทสุดท้ายจริงๆนะนะคนดูนะฮะก็ถือว่า พีคกลับมาได้นะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับผมดูก็โอเคใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมดูสวัสดีครับ